เนี่ยก็อาจจะต้องยกเครดิตให้ช่างภาพด้วยที่เขาเป็นมือขวาเราที่เขาคอยช่วยเราแบบช่วยมุมมองของเขาเขาเก่งกว่าเราอ่ะผมโชคดีที่ผมได้ทำงานกับคนเก่งๆเยอะมากเลยครับตากล้องก็เก่งนักแสดงก็เก่งรวมถึงทีมเสื้อผ้าอะไรทุกคนเก่งหมดอ่ะเราแค่พุชไอเดียลงไปแล้วทุกคนก็ช่วยกันมาเลยออกมาเป็นงานชิ้นนี้ก็คือยกเครดิตรางวัลนี้ให้กับทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงด้วยครับ
อางั้นขออนุญาตถามอีกรางวัลหนึ่ง
อีกรางวัล
ครับ
ในวันนี้ที่มารับแทนน้องเจมีไนน์กับโฟร์
หนึ่ง
คู่วายแห่งปีใช่ไหมครับ
ท อาไม่ได้เลยคู่นี้
เนี่ยจะพูดแล้วก็ยิ้มเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
คู่นี้ก็น้องเขาน่ารักจริงๆอ่ะครับณวันที่เราเคยทำงานด้วยกันตอนนั้นน่ะยังเป็นครั้งแรกของเจมีไนน์กับโฟร์ทเลยในเรื่องแรกเจมีไนน์เรื่องแรกแต่โฟร์ทอาจจะเคยผ่านอะไรมาบ้างเล็กน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเคมีตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับเพียงแต่ว่า
อาใช่
เรื่องของเรามันหนัก และมันยากกับน้องมากๆก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปอ่ะโฟร์ทกดดันจนร้องไห้แบบร้องไห้เลยแบบผมไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากจะบอกว่า ความกดดันในวันนั้นน่ะเนาะสุดท้ายวันนี้มันก็พิสูจน์มาว่าทุกคนมองเห็นแล้วก็ทุกคนชื่นชมในเคมีของคู่นี้จนได้รับรางวัลคู่วายแห่งปีอันนี้ครับรวมถึง ผลงานจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยเนาะที่ทุกคนก็ชื่นชอบกันนะครับมันอาจจะถูกใจคนเพราะว่าดูแล้วมันยิ้มอ่ะยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาน่ารัก พี่ออฟเองอะมองคู่นี้ยังไงบ้างคะกับศักยภาพในการที่จะแบบว่าเออความน่ารักของตัวเขาเองด้วยแล้วก็ความหนักหนาในแบบการรับบทอะไรพวกนี้ด้วย
แยกเป็นอย่างนี้ครับเรื่องความหนักในการรับบทแล้วว่ามันเป็นหน้าที่นักแสดงทุกคนนะไม่ว่าเขาเจอบทไหนเขาต้อง challenge ตัวเองอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดคือนอกจอต่างหากที่ทำให้พลังของเขาว่าคนจะรักเขาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งสองคนนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนไม่ได้ชื่นชอบเฉพาะในจอครับ
อา
เคมีนอกจอหรือตัวตนของความเป็นเจมีไนน์เองความเป็นโฟร์ทเองก็ตามคือมันใครเลียนแบบไม่ได้อะคือถ้าคนติดตามก็จะเห็นความบ้าๆบอๆความน่ารักของน้องแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเล่นกันจนฟันหักงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมัน real อะครับมันก็เลยคนอาจจะชอบสิ่งนี้ด้วยมั้งครับ
อา
อืม
แล้วอย่างด้วยความที่แบบว่าพี่ออฟเนาะผ่านโอ้โฮน้องๆมาหลายคู่มากพี่ออฟมองว่าอย่างคู่เนี้ยเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงไหนคะพี่
ครับ
มีอะไรที่อยากแนะนำแฟนๆบ้างเพราะบางคน
อาแบบ
อย่างความน่ารักอะไรเงี้ยเราเห็นแล้ว
ผมก็ไปคอยดูเอาง่ายๆเราอะใช้เซนส์ตัวเองว่านอกเหนือจากงานอะเรายังชอบนั่งดูน้องนี่ผมพูดจริงนะ
เออ
ในคลิปวิดีโออะ ผมชอบให้เจมีไนน์แบบทำท่านี้ให้พี่หน่อย
เออคลิกเขาพอหัวจุก
แล้วผมก็อัดเก็บไว้เอาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ดูเองเพราะว่ามันก็น่ารักดีอ่ะมันเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติที่เราอ่ะไปจัดสรรให้เขาเป็นไม่ได้เลยอะครับหรืออย่างโฟร์ทเองมันก็จะมีมุมแบบเหมือนที่ผมเคยเล่าก็คือว่าโฟร์ทพี่ขอดูเพลงโฟร์ทหน่อยไม่ได้พี่ต้องไปดูแบบคนดูทั่วไปผมจะเอา1วิวจากพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จริงใจของมันดีสองคนนี้ก็เป็นเด็กจริงใจอะครับก็มีเป็นธรรมชาติที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากคือ ไม่แปลกใจที่หลาย ๆ คนก็จะมองเห็นน้องในมุมแบบที่เราเห็นเช่นกัน เพราะว่าคือพวกเราเองก็โดนมันตกในฐานะแบบน้องก็ดูเป็นแบบเด็กที่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไทม์ไลน์การทำงานของเราเองไปด้วยพร้อมกับน้องๆไปด้วยอะไรเงี้ยก็อินอ่ะเราก็อิน
happy ไหมคะลูก
happy มากๆครับ
โตแล้วลูกงานโรงเรียนนี้
น้องเองอ่ะแบบส่งมาหาผมว่าทำอะไรอยู่อ่ะ คือแบบอยากรู้ว่าเรามาหรือเปล่าเว้ยทำอะไรอยู่อ่ะทำงานอยู่ก็แกล้งบอกเขาว่าไม่ไปอย่างเงี้ยสุดท้าย
อ่า
เอา
พอไปโผล่เขาก็แบบ
ดีใจ
ดีใจมิกก็แบบเธอจะไม่มาดูฉันจริงเหรออะไรเงี้ยบอกก็ต้องมาสิ
ใช่แต่เห็นแล้วก็คือ happy เลยนะคะเพราะทุกอย่างมาน้องก็แบบว่าน่ารัก
happy ครับ ใช่ครับแล้วก็เห็นความสามารถในการพัฒนาการของการร้องเพลงของเอิร์ธทั้งมิกเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นกันตั้งแต่วันที่แบบยังไม่ได้ทำเพลงให้จนวันนี้เขาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วร้องสดอ่ะแบบมันก็น่าภูมิใจ
แต่สุดท้ายประทับใจมากเลยนะคะคิดถึงซีรีส์เลย
ใช่ ตอน mash up เพลงสุดท้ายที่เป็นนิทานพันดาวกับผาเคียงดาวก็คือแบบโอ้ดีจัง
ชมน้องหน่อยไหมคะชมน้องหน่อย
ไม่ค่อยอยากชมหรอก เพราะว่าแต่ว่าจริงๆแล้วว่าชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรไปกดดันมากกว่าว่าเฮ้ยร้องได้ดีกว่านี้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาพยายามมากทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยพูดดีๆกันส่วนใหญ่อาจจะแบบพูดร้ายๆใส่กันแต่ว่าน้องก็รู้แหละว่าเราไปดูขนาดนี้ไม่รักยังไงเราก็รักทั้งคู่แหละครับ ก็ อย่างที่ตั้ง status ไปเนาะอยากเติบโตไปด้วยกันนานๆเรื่อยๆหมายถึงทั้งเอิร์ธและมิกในฐานะที่คู่จิ้นกันเองแล้วก็กับเราด้วยนะเติบโตไปด้วยกันนะ
รอแล้วนะเนี่ย
ครับ
โอเคจ้า
เรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แสดงความยินดีจ้า
ได้ครับ ตรงนี้เหรอ?